ขอบคุณค่ะ
หืม อร่อยมาก หวานหอมชื่นใจ
มาทานทุกวันแบบนี้แม่ค้าชื่นใจมากกว่าค่ะ
มารับออเดอร์20แก้วครับ
ได้ค่ะ เดี๋ยวมานะ
ขายดีแบบนี้ไม่คิดจะหาลูกมือมาช่วยบ้างเหรอคะ
แค่ทำเฉาก๊วยเองไม่ได้ยากอะไรเลย
ถ้าจะทำให้อร่อยแบบนี้น่าจะยากอยู่นะคะ
แค่เฉาก๊วยนมสดเอง ใครก็ทำได้หรือเปล่า
มันก็ขึ้นอยู่กับสูตรนั่นแหละ
แต่ตอนนี้ร้านของพี่เป็นร้านดังแล้วนะคะ ใครๆก็พูดกันว่าร้านเฉาก๊วยนมสดปุ้มปุ้ย
พี่ก็ดีใจนะ ที่ร้านเฉาก๊วยนมสดของพี่อ่ะเป็นที่พูดถึงขนาดนี้
มีแต่คนคิดที่จะพยายามแกะสูตรพี่อยู่ พี่คิดจะปิดเป็นความลับเลยเหรอ
โอ้ยมันก็เป็นสูตรทำมาหากินไหมล่ะ เออ มีออเดอร์ค้างไว้อ่ะ เดี๋ยวไปทำก่อนนะ
เออพี่ของหนูกลับบ้านเพิ่มอีกหนึ่งแก้วนะ
ได้เลยจ้ะ เดี๋ยวพี่ทำให้บางนาก่อนนะ พอดีออเดอร์มัน10 กว่าแก้ว เดี๋ยวรอนาน
จ้า
เมนูก็ไม่มีอะไรมาก ออเดอร์เข้าเยอะขนาดเนี้ยคงรวยน่าดู เป็นยังไง อร่อยไหม เนี่ยคิดสูตรเองเลยนะ
อร่อยอยู่นะ ก็เหมือนเฉาก๊วยเจ้าอื่นแหละ ก็ต่างจากเจ้าอื่นนะ อร่อยอยู่จ้ะ อ่ะ นี่ตัง
หรือเพราะว่ามันเหมือนที่อื่น คนก็เลยรู้สึกไม่ว้าว เฉาก๊วยปุกปุย สูตรเด็ดร้านดังเลยจ้า รับสักแก้วไหมจ๊ะ สูตรเนี้ยร้านดังทำขายเองเลยนะ แต่ราคาถูกกว่า 25 บาทเอง
เฉาก๊วยปุกปุย เจ้าเดียวกับร้านปุ้มปุ้ยขายหรือเปล่าครับ
ก็ใช้สูตรเดียวกันนั่นแหละจ้า อร่อยเหมือนกัน
อ่ะ งั้นลองแก้วหนึ่งก็ได้ครับ
จ้า เสร็จแล้วจ้า
หืม อร่อยนะครับเนี่ย สมแล้วที่เป็นสูตรของร้านดัง
ใช่จ้า ร้านเนี้ยราคาถูกกว่าด้วย ร้านนั้นน่ะแก้วหนึ่งตั้ง30-40 บาท
นี่ครับ
แค่บอกว่าเป็นสูตรร้านดัง คนก็พร้อมจะซื้อกินละ ดีนะ คิดชื่อทันพอดี ต่อไปก็ใช้ชื่อนี้เรียกลูกค้าละกัน
ออเดอร์กลับบ้านได้แล้วค่ะ
นี่ที่ร้านเปิดแฟรนไชส์ด้วยเหรอครับ คิดราคาเท่าไหร่
ที่ร้านยังไม่เปิดรับแฟรนไชส์นะคะ
แต่ผมเคยไปกินมาจริงๆนะครับ เขาบอกว่าเป็นสูตรเดียวกับร้านคุณเลย แต่ว่าไปรสชาติร้านของคุณก็เข้มข้นกว่านะครับ
ไม่ใช่หรอกค่ะพี่ น่าจะเป็นร้านเลียนแบบ พี่ปุ้ยไม่เคยบอกสูตรให้ใครใช่ไหมคะพี่
ใช่ค่ะ แล้วก็ไม่เคยมีใครมาขอซื้อสูตรที่ร้านเหมือนกันนะคะ
อ๋อครับ ผมสแกนจ่ายเรียบร้อยแล้วนะครับ
ขอบคุณค่ะ บางนา มีคนมาถามบ่อยอะว่าเปิดแฟรนไชส์เหรอ ตอนแรกก็ไม่คิดอะไรนะ ของแบบนี้มันแบบใครๆก็เปิดได้อะ แต่เขาก็ตั้งชื่อคล้ายๆกันด้วยนะ เหมือนมีเจตนาให้คนเข้าใจผิดว่าเป็นร้านเดียวกัน
พวกนั้นน่ะมันก็แค่ของเลียนแบบ เมื่อกี้ลูกค้าก็บอกอยู่ว่าร้านของเราอ่ะอร่อยกว่า
อืม นั่นแหละ พี่ก็ไม่ได้คิดอะไรมาก ช่างมันนะ
เฉาก๊วยนมสดปุ๊กปิ๊กแก้วละ25 บาทครับ
อ้าว เปลี่ยนคนขายแล้วเหรอ
เปลี่ยนอะไรล่ะครับ ผมเพิ่งจะมาขายวันแรกเอง
ก็ก่อนหน้านี้ป้าเห็นหนูคนสวยๆมาขายอยู่นะ นี่ไง หนูคนนี้แหละ ขายรถพ่วงเหมือนกัน
นี่แกมาขายทับที่ฉันเหรอ ฉันขายของฉันตรงนี้มาตั้งนานแล้วนะ
อ้าว นี่ก็ร้านปุ๊กปิ๊ก นั่นก็ร้านป๊อกแป๊ก คิดว่าเป็นเครือเดียวกันซะอีก
อือหือ แถมยังมาตั้งชื่อคล้ายกับร้านฉันอีกนะ กล้ามากเลยนะ
แหม แกเองก็ตั้งชื่อคล้ายกับร้านดังไม่ใช่เหรอ
ไม่ต้องมาย้อนฉัน ไปขายที่อื่นเลย ตรงนี้ฉันขายไปอยู่แล้ว
เป็นเจ้าของที่เหรอ ไหนขอดูโฉนดดิ
ทะเลาะกันแบบนี้ ฉันไปกินร้านยายหน่องดีกว่า
เพราะแกคนเดียวเลย
ก็เพราะแกนั่นแหละ อย่าคิดนะหล่อๆแบบเนี้ยฉันจะให้อภัย ออกไปเลย
ไม่ต้องพูดแกนั่นแหละ
ออกไป เอาไปเลย
ไม่ออกฉันจะอยู่นี่แหละ
ไม่ได้
ฉันมาจอดก่อนอ่ะฉันไม่ออกหรอก
ถ้าไม่ออกก็อยู่ตรงนี้แหละ แล้วฉันขอให้มันเจ๊ง เจ๊ง เจ๊ง แล้วก็เจ๊ง
เนี่ยเฉาก๊วยนมสดร้านปุกปุย ปุ๊กปิ๊ก แล้วก็ป๊อกแป๊ก
เขาตั้งชื่อกันแบบนี้เลยเหรอ
ก็คงตั้งชื่อให้ขายร้านปุ้มปุ้ยมากที่สุดนั่นแหละ แต่สามแก้วเนี้ยรสชาติไม่เหมือนกันเลยนะ เหมือนกันก็แค่ไม่อร่อยเท่าร้านพี่อ่ะ
เขาคงจะเห็นว่าร้านพี่ขายดีแหละมั้ง ก็เลยอยากเปิดบ้าง
มันจะไม่อะไรเลยนะ ถ้าเขาไม่พูดว่าใช้สูตรร้านดังร้านพี่อ่ะ
แย่จัง เอาไปพูดแบบนี้ แต่ทำไม่อร่อยเท่า เสียชื่อตายเลยอ่ะ
แล้วพี่จะไม่ทำอะไรหน่อยเหรอ เขาใช้ชื่อพี่ไปแอบอ้างแบบนี้อ่ะ
เขาก็แค่พูดว่าร้านดังอ่ะ ไม่ได้ระบุชื่อสักหน่อย เอาผิดอะไรไม่ได้หรอก
คู่แข่งเยอะขนาดนี้ กลัวสักหน่อยก็ดีนะพี่
เฉาก๊วยปุกปุย สูตรต้นตำรับจ้า
เฉาก๊วยนมสด ร้านปอกแป๊ก เจ้าเก่าเจ้าประจำเลยจ้า
เฉาก๊วยนมสดปุ๊กปิ๊กสูตรเด็ดร้านดังราคาถูกต้องที่นี่เลยครับ
แล้วร้านไหนวะเนี่ย ฮัลโหลครับลูกค้าที่ลูกค้าสั่งคือร้านไหนเหรอครับปุกปุยปอกแป๊กหรือปุกปิ๊กเหรอครับ
ร้านปุ้มปุ้ยไง ร้านดังเจ้าเก่าน่ะ ที่พูดมาน่ะแค่ชื่อคล้าย แต่ไม่ใช่
อ๋อโอเคครับจำได้แล้วว่าร้านไหนแค่นี้นะครับ
ทางนี้เลยจ้ะพ่อหนุ่ม
นี่เลยจ้าพ่อหนุ่มเฉาก๊วยสดๆร้อนๆเลยจ้า
น้องชาย ร้านนี้อร่อยชัวร์น้องชาย
นี่ค่ะ ออเดอร์334
กว่าจะมาถึงร้านพี่ผมเจอหลายร้านเลยนะครับ
ตอนนี้ข้างนอกอ่ะก็เหมือนตลาดขายเฉาก๊วยไปแล้วค่ะ
เออผมจำได้ว่าร้านพี่เป็นต้นตำรับน่าจะมีของก๊อปเยอะเลยนะครับ
อย่าเรียกว่าก๊อปเลยค่ะ เขาไม่ได้รู้สูตรร้านฉันเลย เขาก็เปิดร้านเฉาก๊วยในแบบของเขาเอง
ใจดีจังเลยนะครับเนี่ยถ้าเป็นคนอื่นถูกแย่งลูกค้าแบบเนี้ยเขาคงไม่ทนแล้ว
ไม่มีใครแย่งลูกค้าฉันหรอกค่ะ ทุกวันนี้ฉันก็ขายดีได้ปกติ
พวกแกจะมาแย่งที่ฉันขายทำไม ออกไปขายที่อื่นเลยนะ
ตรงนี้มันไม่ใช่ที่ของป้าคนเดียว ฉันก็จ่ายค่าที่เหมือนกัน
แหมเห็นทำเลดีจะมาขายแข่งกับฉันเหรอ
ปากเก่งจังนะ เฉาก๊วยนมสดไหมจ๊ะ ร้านปอกแป๊กอร่อยมากเลยจ้ะ เจ้าเก่าเจ้าประจำ
ปุกปุยจ้าปุกปุยต้นตำรับจ้าเฉาก๊วยหนึบๆเลย
เฉาก๊วยปุ๊กปิ๊กไหมครับสูตรเด็ดเจ้าดังราคาถูกถูก
แต่ร้านเนี้ยอร่อยที่สุดเลยนะจ๊ะ
ปุกปุยจ้าอร่อยที่สุดในประเทศ
แต่ร้านปุ๊กปิ๊กอร่อยที่สุดในโลกเลยครับ
เอ้าไปเลย ดูสิเขาไปเลยเพราะแกนั่นแหละปกติเขากินแต่ร้านฉัน
จะมาโทษฉันคนเดียวได้ยังไง นี่ก็เหมือนกัน ก็มาเหมือนกันเนี่ย
โอ้ขายมาเป็นเดือนแล้วยังไม่ได้กำไรเลยไม่ขายที่นี่แล้วไปขายที่อื่นดีกว่า
เออดีไปเลยหมดคู่แข่งไปอีกหนึ่งเหลือแต่แกนั่นแหละ
แกนั่นแหละต้องไป ของฉันอร่อยกว่า ยังไงลูกค้าก็ต้องเลือกมาเข้าร้านฉัน
ฉันมาก่อนนะฉันก็ตามหลับ
ไปเลยไป
เฉาก๊วยนมสดจ้าลดราคาแก้วละ15 บาท
แต่ร้านฉันเฉาก๊วย20 บาท ซื้อ1แถม1ได้ทั้ง2แก้วเลยนะจ๊ะ
นี่แกยังไม่ออกไปขายที่อื่นอีกเหรอ
ฉันจะขายที่นี่แล้วมันจะทำไมยะยี่แก่
ใครแก่ฉันมาก่อนนะยะ
ฮะฉันขายมาก่อนป้ายยาแต่ฉันเพิ่งย้ายทำเลมาขายตรงนี้
ก็เพราะแกนั่นแหละทำให้ลูกค้าฉันหาย
ป้าแก่แล้วปล่อยให้สาวๆอย่างฉันทำมาหากินเถอะจ้า
บางนะ นี่เขายังไม่เลิกทะเลาะกันอีกเหรอ
เมื่อก่อนก็เห็นขายนี่ไม่ไปร่วมวงกับเขาล่ะ
โอ้ยร้านฉันน่ะเจ๊งไปแล้ว ไปขายที่ไหนก็มีแต่คนขายแล้ว สู้เขาก็ไม่ได้ เลิกไปเลยดีกว่า
นี่จ้า
25ใช่ไหมครับ
ใช่จ้า
ปิดไปแล้ว2 ร้าน ร้านป้าคนนี้ก็คงสู้นางนั่นไม่ได้
การแข่งขันสูงดีนะ ขายเฉาก๊วยเนี่ย
แต่ร้านเนี้ยเขาก็ยังขายราคาถูก แล้วก็ใช้ชื่อให้ทุกคนเข้าใจผิดอยู่เลยนะ
ช่างเขาเถอะน่ะ ปล่อยเขาไป
พี่นี่ก็ใจเย็นจนถึงที่สุดจริงๆเลยนะ
มันเป็นทางเลือกของลูกค้า เขาขายราคานี้แล้วลูกค้าพอใจซื้อ มันก็บังคับกันไม่ได้หรอก
จ้า งั้นไปร้านพี่กันดีกว่า ฉันอยากกินเฉาก๊วยพี่มากกว่า
เฉาก๊วยปอกแป๊กอร่อยอร่อยจ้า กินแล้วสดชื่นเลยนะจ๊ะ หวานมันหอมอร่อย ลูกค้าหายไปไหนหมดเนี่ย ขนาดไม่มีคู่แข่งแล้ว ยังขายไม่ดีเลย สงสัยได้ปิดร้านตามไปเร็วๆนี้แน่เลย เฉาก๊วยจ้า
หนูไม่คิดจะลดราคาบ้างเหรอ ป้าเห็นข้างนอกอ่ะขายแก้ว25 บาทเองนะ
ป้า แล้วทำไมป้าถึงไม่ออกไปซื้อร้านข้างนอกล่ะคะ
ก็มันปิดไปหมดแล้วตั้ง2-3 ร้าน เห็นร้านหนูนี่แหละที่ยังเปิดอยู่ ป้าก็เพิ่งเคยมา ราคาแพงกว่าเพื่อนเลยนะ
เขาก็ขายราคานี้มานานแล้วนะคะป้า วัตถุดิบอะก็ดีกว่าที่ป้าเคยซื้ออีก ป้าลองชิมดูก่อนไหมคะ
อืม อร่อยกว่าร้านอื่นจริงด้วย
ก็ร้านที่ป้าเคยกินอะของก๊อปทั้งนั้นแหละ สุดท้ายก็ขายไม่ได้เจ๊งทุกร้าน
ถ้าอร่อยขนาดนี้ป้าว่าไม่แพงหรอก ไว้ป้ามาอุดหนุนใหม่นะ
ขอบคุณนะคะป้า
มารับออเดอร์ครับ
ออเดอร์ 20 แก้วที่สั่งมาเมื่อกี้ใช่ไหมคะ นั่งรอสักครู่นะคะ
ได้ครับ แต่ขอสั่งเพิ่มหนึ่งแก้วนะครับ ของผมเอง
ได้ค่ะ เดี๋ยวเพิ่มเฉาก๊วยพิเศษเลย นั่งรอแป๊บหนึ่งนะคะ
ครับ
ตอนนั้นก็มีแต่คนมาเปิดร้านต้องเยอะ คนก็คึกคัก ตอนนี้สิไม่เหลือสักร้านเลย
เนอะก็แอบเหงาอยู่เหมือนกัน
อย่างว่าแหละ ของจริงมันก็ต้องอยู่นานกว่าของก๊อปอยู่แล้ว
วันนี้ขายหมดไวอะไปเดินเล่นตลาดกันดีกว่าไหม
ได้สิ หนูว่าจะไปหาซื้อกับข้าวอยู่พอดีเลย